ก็สวัสดีนะคะ เรามาดูว่าวันนี้ ช่วงนี้มีอะไรที่เราจะต้องรู้ไหมคะ เก้าดาบ ควีนถือเหรียญนะคะ เหรียญ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องอะไรบางอย่างเข้ามาให้เราปวดหัวนะคะ หรือว่าที่ผ่านมาอาจจะมีใครมีเรื่องอะไรมาทำให้เราต้องคิดมาก เป็นเรื่องการเงินหรือเปล่าคะ เรื่องการเงินที่คุณจะต้องไปช่วยเหลือใคร คุณเป็นคนมีเงินนะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในฐานะ มั่นคงในเรื่องการเงิน ขยันขันแข็งทำงาน เก็บเงิน หัวไม่ได้วางหางไม่ได้เว้นเลยนะคะ ทำงาน เก้าไม้ The Temperance Queen ถือดาบ มันจะมีการต้องใช้เงินนะคะ คุณอาจจะต้องมีเรื่องให้ต้องนำเงินไปช่วยเหลือใครบางคน เงินที่คุณทำงานเก็บหอมรอมริบมา เงินที่คุณหามาด้วยความค่อนข้างที่จะยากลำบากนะคะ เพราะว่าคุณค่อนข้างทำงานหนักเหมือนกันนะที่ผ่านมา อาจจะเป็นคนที่ทำงานหนัก เนี่ย ทำงานหนักแล้วก็ไม่ใช่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาได้ง่ายๆ ไม่ใช่ว่าคุณจะหาเงินมาได้ง่ายๆ แล้วแต่ตอนนี้มันมีเรื่องอะไรที่เข้ามาทำให้คุณจะต้องใช้เงิน หรือว่าคุณให้การช่วยเหลือใครไป แล้วทีนี้มันไม่ได้เหมือนกับว่าคุณให้ใครหยิบยืมเงินของคุณไป เงินที่คุณอุตส่าห์เก็บออมไว้อะ ให้เขาหยิบยืมไปแล้วถึงเวลาเขายังไม่มีมาให้คุณ ยังไม่มาใช้หนี้ ถึงเวลาก็คือไม่ได้ทำตามคำพูดอะไรประมาณเนี้ย ทำให้คุณรู้สึกเครียดแล้วก็ปวดหัว นอนไม่ค่อยหลับนะคิดแต่เรื่อง ที่ผ่านมาเนี่ยคิดแต่เรื่องที่ จะได้เงินคืนไหมอะไรประมาณนี้สิ่งที่คุณลงทุนไปหรือว่าสิ่งที่คุณ ให้ใครหยิบยืมเงินไปเนี่ย มันเหมือนจะมีการ มีปากเสียงกันด้วย เนี่ย อาจจะมีปากเสียงกันกับคนอีกคนหนึ่งคนที่เขาเอาเงินคุณไปนี่แหละค่ะ แล้วทีนี้ ระหว่างที่มีปัญหาเนี่ยคุณก็ ค่อนข้างที่จะสงบนะคะ คุณก็ไม่ได้ไปอะไร โวยวายอะไรมากมาย ก็เครียดอยู่กับตัวเองแล้วก็ คิดอยู่กับตัวเองวิตกกังวลค่อนข้างจะวิตกกังวลอยู่กับตัวเอง ก็กลัวไม่ได้เงินคืนอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่มันมีไพ่ Temperance ออกมา มันอาจจะมีการ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนชีวิตปรับเปลี่ยนเรื่องการเงินให้มันสมดุลขึ้นนะคะเรามาขยายดูนะ ไพ่เก้าถ้วย ไพ่เก้าถ้วยคุณจะมีความสุขขึ้นนะคะ อันนี้ไพ่10ดาบ คือคุณจะ ได้รับสิ่งดีๆที่มาทดแทนนะคะ สิ่งที่คุณเสียไปสิ่งที่คุณทำให้คุณหนักใจ คุณจะได้รับ ผลตอบแทนอาจจะมาในรูปแบบ ในเรื่องของ รางวัลความรัก เรื่องสิ่งดีๆอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณยิ้มได้อะค่ะแต่ไม่ใช่เรื่องเงินนะคะ มันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุข เรื่องที่ มันเหมือนแบบว่า ทำให้คุณลืมเรื่อง ที่ทำให้คุณปวดหัวที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้คุณลืมเรื่องนั้นไปได้เพราะว่า เรื่องที่มันเข้ามาเนี่ย คือมันเป็นความสุขมากอะความสุขถึงขนาด9ถ้วยเลย มันเป็นความสุขมากๆความสุขความสนุกสนานร่าเริง อะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะเป็นกรณีกรณีไปนะคะแต่มันเป็นความสุขที่คุณจะได้รับอะค่ะ ส่วนเขาคนนั้นเนี่ยคนนี้ที่ คนที่เขามีประเด็นกับคุณน่ะ คนนั้นน่ะเขาจะได้รับ สิ่งที่ ชีวิตเขาอาจจะ เจอกับบททดสอบที่หนักหน่วงมาก ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรแต่เป็นเรื่องที่ทำให้เขาแบบ โดนหนักมากเลยนะคะ10ดาบเนี่ย10ดาบนี่ลุกไม่ขึ้นเลยนะการเจ็บป่วย หรือว่าปัญหาต่างๆที่เข้ามา ปัญหาที่หนักอึ้งปัญหาที่หาทางออกไม่ได้ปัญหาที่ทำให้เขา แทบ คือมันลุกไม่ขึ้นอะแทบจะไม่รอดอะค่ะ กลายเป็นผู้ประสบภัยผู้หนึ่งเลยอะ กลายเป็นคนที่แบบว่าอาจจะโดนใครหรือว่าผู้คนหรือว่าสังคมของเขาทำร้าย เพราะว่าเขาอาจจะมีศัตรูที่นอกเหนือจากที่เรารู้นะคะ เขาอาจจะมีคู่กรณีคนอื่นของเขาหลายคนนะ10 ดาบเนี่ยน่าจะหลายคนทำให้เขาเนี่ยประสบปัญหาอย่างหนักเลยนะคะ ค่อนข้างหนักมากๆอะค่ะ10 ดาบเนี่ยคือดาบไม่มีที่จะปักแล้วค่ะที่หลังเขาอะต่างจากคุณมากเลย คุณได้9ถ้วย คุณได้ความสุขที่ความสุขที่ทำให้คุณมีความสุขมีการได้เริ่มชีวิตใหม่ ที่มีความสุขเขาเจองานหนักมากเลยนะคะเขาเจออุปสรรคเจอบททดสอบที่หนักมากหาทางออกไม่ได้ เจ็บสาหัสมากเลยนะ7ไม้นะคะเขามีปัญหาเยอะมากเลยค่ะปัญหาเยอะมากหาทางออกไม่ได้แล้วก็มีแต่ปัญหานะมีแต่ปัญหามีแต่เรื่อง Magician 4ดาบได้ถือเหรียญ5ไม้นะคะคุณได้แต่ปลงแล้วก็ปล่อยวางนะคะในเรื่องปัญหาที่คุณเจอปลงแล้วก็ปล่อยวาง Magician กับ Knight ถือเหรียญนี่คือคุณจะมีการจัดการนะคะอาจจะมีการใช้กลยุทธ์หลายๆอย่างหรือว่าให้ใครที่เขามีความสามารถความเก่งกล้าสามารถช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะในเรื่องการเงินจนแบบไกล่เกลี่ยได้ไกล่เกลี่ยเรื่องเงินเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอามาคืนนะคะถ้าเป็นเรื่องการเงินที่หยิบยืมไปแล้วคุณยังไม่ได้คืนเนี่ยเขาจะต้องทยอยจ่ายนะคะจะมีการทยอยจ่ายนะเพราะว่าคุณมีผู้ช่วย Magician เขาเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่รอบรู้เก่งมีความสามารถเขาสามารถที่จะช่วยคุณได้คุณอาจจะไปหาเขาหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักแล้วก็ได้รับรู้เรื่องราวชีวิตของคุณว่าคุณอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องการเงินอะไรทำนองนี้เขาได้มาช่วยเหลือและจัดการให้คุณนะคะทำให้มีการไกล่เกลี่ยแล้วก็คุณอาจจะได้รับเงินคืนแต่อาจจะได้ทีละน้อยแล้วก็มีการทยอยให้นะคะส่วนเขาเนี่ยเขาคือผู้ประสบปัญหาตัวจริงเลยนะคะ เนี่ยเขามีแต่ปัญหา มีการขัดแย้ง มีอุปสรรคปัญหาเยอะแยะมากมายหาทางออกไม่ได้นะคะ เจ็บหนักมากเลยนะคะ อาจจะมีการเจ็บป่วยด้วยก็ได้ แล้วก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้คนมากมาย เขาก็ค่อนข้างที่จะแบบมีคู่กรณีเยอะมากเลย ไพ่ The World นะคะ อ๋อ sorry Wheel of Fortune นะคะ แม่หมอเบลอมากเลย ตีหนึ่งง่วงนอน <laughs> ขอโทษทีนะคะ ขานไพ่ผิด สี่ถ้วย ควีนถือถ้วย สองเหรียญ Wheel of Fortune สี่ถ้วย สองเหรียญ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจในเรื่องความรักหรือเปล่าคะ แล้วก็Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ย อยากให้คุณ balance ชีวิตนะคะ balance ชีวิต เพราะมีสองเหรียญออกมา ต่อไปนี้คุณอาจจะได้เจอความรักนะคะ อาจจะได้เจอความรักที่จะเข้ามา แต่อยู่ที่ว่าคุณน่ะจะสนใจหรือเปล่า ความรักที่เข้ามาเนี่ย มันจะเป็นรักที่ดีนะ รักที่ดีที่คุณมีความสุข ทำให้คุณมีความสุข แล้วก็เป็นรักที่อ่อนโยนที่คุณจะมีความสุขกับในความรักครั้งนี้ อ๋อ เขาเป็นคนเก่าของคุณนะคะ คนเก่าจะได้กลับมานะคะ คือช่วงแรกนี่เป็นเรื่องการเงินที่คุณสูญเสียไป แต่พอมีการไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีแล้ว ไพ่ออกมาสรุปว่าให้คุณน่ะ เหมือนกับว่าอยากให้คุณน่ะปรับโหมดชีวิต เนี่ย อันนี้ก็คือการปรับสมดุลชีวิตนะคะ ปรับสมดุลชีวิต ไพ่Wheel of Fortune ออกมาก็หมายถึงว่าอนาคตอันใกล้เนี่ย คืออยากให้คุณอะปรับสมดุลชีวิตนะคะ อย่าเครียดแต่เรื่องเงิน เพราะว่าไพ่ตัวตนของคุณเนี่ยเครียดเรื่องเงิน แล้วก็มีการทำงานเนี่ย ที่บอกว่าคุณทำงานหนักมาก ท่านก็อยากบอกว่าให้คุณปรับสมดุลในชีวิตนะ แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้น แล้วก็ ตามโชคชะตาของคุณเนี่ย คุณควรจะมีความรักได้แล้วนะคะ ความรักที่จะเข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนนะ เป็นคนเก่าๆที่คุณอาจจะเคยรู้จักเคยพูดคุยหรือว่าเคยคบหา ใครบางคนก็อาจจะเป็นแฟนเก่าด้วยก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่แฟนเก่า ก็อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักเคยคบหานะคะ คนคนนี้คุณรู้จักเขานะ เนี่ย คุณรู้จักเขา คุณยังเก็บเขาไว้อยู่ในใจเสมอ แล้วก็ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่ตลอด ยังเก็บความรู้สึกดีๆไว้อยู่กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา คือคุณยังไม่เคยลืมเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีการ มาเติมความรักมาเป็นสิ่งที่ เติมเต็มให้กับชีวิตของคุณนะคะ แล้วยังไงต่อคะ9เหรียญเนี่ยคุณอะเป็นคนโสดแล้วคุณโสดมานานมากเลยนะคะไหนจะ9ถ้วย9เหรียญ คือ ไพ่เน้นมากเลยนะว่า คุณอะโสดโสดมาก ตั้งแต่แรกแล้วก็ไพ่9ถ้วย แล้วยังมาไพ่9เหรียญอีกแล้วก็เอาแต่ทำงานแล้วก็หาเงินแล้วก็เครียดเรื่องเงินแล้วพอมีเงินเยอะคนก็มาเบียดเบียนเรื่องเงินของคุณทำให้คุณต้องมาคิดมาเครียดมาคิดมากในเรื่องเงินก็เลย อยากไพ่สื่อออกมาบอกว่าให้คุณได้ปรับสมดุลนะคะอาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตาคุณด้วยก็ได้ว่า ถึงเวลาคุณต้องปรับสมดุลในชีวิตแล้วนะ ก็เลยแบบอยากให้คุณนะมีคู่ได้แล้วหรือว่า อาจจะมีการคนรัก เก่าของคุณเนี่ยกลับมาให้คุณได้พิจารณาให้คุณสนใจในเรื่องความรักบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วยังไงต่อคะ เนี่ยเขาจะมานะคะ มาอย่างเร็วเลยนะคะ มาอย่างรวดเร็วเลยนะ8ดาบนะคะ8ดาบขยาย8ดาบเลย8ไม้8ไม้8ดาบ ขอให้คุณเปิดใจนะคะอย่าปิดกั้นนะคะเพราะว่าเขาจะมาอย่างเร็วนะเนี่ย เร็วๆนี้คุณจะได้ข่าวเขานะคะ อาจจะได้ข่าวอาจจะได้เจอเขาในเร็ววันเนี่ยเขามาเร็วมาก เขากำลังจะเดินทางมานะคะข่าวก็มานะ ค่ะ7ไม้ เอา8ไม้ เร็วๆนี้คุณอาจจะได้ข่าวแล้วก็อาจจะได้เจอตัวเขาเป็นๆด้วยนะคะ แล้วยังไงอีกคะ7ถ้วย5เหรียญ เด็กถือดาบ ขอให้คุณอย่าคิดมาก แล้วก็ให้เปิดรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามา เพราะว่าอาจจะมี ถ้าคุณไม่เลือกคนรักเก่านะ สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามา ก็เข้ามาเยอะมากมาให้คุณเลือกนะคะแล้วก็ขอให้คุณน่ะออกมาจากความเศร้าในเรื่องของเงินนะคะ เนี่ย คุณเศร้าคุณคิดแต่เรื่องของเงิน แล้วก็ให้คุณกล้าตัดสินใจหน่อย ให้กล้าที่จะมีความรัก แล้วก็กล้าเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาหน่อยนะ ชีวิตคุณจะได้มีความสมดุลมีการปรับสมดุลจะได้มีความสุขมากขึ้นนะ นี่ไง ชีวิตคุณจะได้มีความมั่นคงในเรื่องฐานะ แล้วก็เรื่องคู่ครองนะคะ เนี่ยอาจจะได้มีการตกลงปรงใจแต่งงาน ทั้งคู่เนี่ยถือช่อดอกไม้ แล้วก็ด้านหลังก็คือคฤหาสน์ของคุณที่คุณอาจจะมีการตกลงปรงใจอยู่ด้วยกัน เป็นมั่นเป็นเหมาะนะคะ สร้างหลักสร้างฐานคือความมั่นคงนะคะสี่ไม้คือไพ่ความมั่นคงนะ คุณนะถ้าคุณเปิดใจรับสิ่งที่จะเข้ามานะคะ ก็ถ้าคุณไม่เลือกคนเก่าก็มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้พิจารณานะคะอันนี้อาจจะเป็นไปตามเกณฑ์ดวงชะตาของคุณด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune ออกมาเนี่ย เป็นสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเนี่ยคนรักเก่า Temperance ให้คุณได้ปรับสมดุลในชีวิตนะคะ เร็วๆนี้คุณอาจจะได้ข่าวนะ สิ่งที่จะเข้ามาเนี่ยจะนำพามาซึ่งความมั่นคงในชีวิตนะคะ คุณนะมีความมั่นคงในเรื่องการเงินอยู่แล้วนะ มีกินมีใช้ เหลือแต่เรื่องความรักนี่แหละค่ะ ก็ไพ่อยากสื่อออกมาว่าให้คุณได้พิจารณาในเรื่องความรัก ความรักคุณชีวิตคุณจะได้มีการปรับสมดุลที่ดีขึ้นนะคะ มีความสุขด้วยนะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้ความรักสำเร็จสมหวังมั่นคง มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ทุกๆด้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ